สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องความอาถรรพ์ของงูเจ้าที่ เรื่องนี้เป็นคำบอกเล่าของคุณถนอมและคนในท้องถิ่นที่เล่าเหมือนเหมือนคล้ายๆกัน เรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ มีทหารเกณฑ์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งในช่วงพักทางกรมทหาร เขาให้กลับบ้านไปเยี่ยมบ้าน ไอ้ยอดหนึ่งในทหารเกณฑ์ก็ได้ชวนเพื่อนๆทหารที่สนิทสนิทไปเที่ยวกินเหล้าที่บ้านของมัน ซึ่งบ้านของไอ้ยอดก็อยู่ที่ตำบลบ้านด่าน ซึ่งอยู่ห่างจากค่ายทหารไม่ไกลมากนัก ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ โลได้ ขึ้นไปทางหลังเขา ซึ่งเพื่อนๆก็มีไอ้อมร ไอ้ป้อม ไอ้โรด และไอ้ยอด รวมกันสี่คน ซึ่งพื้นเพเดิมทั้งสี่คนนี้เป็นเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกัน ในจังหวัด และก็โดนทางโรงเรียนไล่ออก ไอ้ป้อมโดนไล่ออกเพราะว่าทะเลาะวิวาทตีหัวอาจารย์ที่โรงเรียน ไอ้โรดติดการพนันและไปขโมยไก่ชน เจ้าของบ้านเขาแจ้งตำรวจจับ ไอ้อมรไปขโมยลำโพงที่โรงเรียนโดนภารโรงจับส่งตำรวจ ส่วนไอ้ยอดไปงัดบ้านของชาวบ้าน โดนเจ้าของบ้านจับได้แล้วจับส่งตำรวจ ซึ่งทั้งไอ้สี่คนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นไอ้ขี้ยา มีคดีติดตัวและผ่านการติดคุกมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบ วันเวลาผ่านไปถึงวัยฉกรรจ์ เข้าสู่วัยเกณฑ์ทหาร เหมือนฝนตกขี้หมูไหล คนจันไรมาพบกัน ทั้งสี่คนก็ได้มาเจอกันอีก เพราะจับได้ใบแดงของการคัดเลือกทหาร ช่วงวันหยุดทางกรมทหารเขาให้กลับไปเยี่ยมบ้าน ไอ้ทั้งสี่คนนี้ก็รวมตังกันซื้อเหล้าซื้อกับแกล้มมากิน พอมาถึงบ้านไอ้ยอดก็มียายคนหนึ่งเข้ามาทักว่า
พวกมึงอย่าเที่ยวทะลึ่งเดินไปเยี่ยวตรงจอมปลวกตรงต้นไม้ใหญ่มันล่ะมันมีงูเจ้าที่นอนอยู่ชาวบ้านเขาทำศาลเอาไว้ไว้ให้เจ้าพ่อตรงจอมปลวกนั่นน่ะ เขามาขอหวยถูกกันเยอะแยะนะมึง เขาเลยเอาเหล้ามาถวายทิ้งไว้หลายขวด แล้วมีงูเจ้าที่ท่านมาอาศัยอยู่ในศาลพวกมึงอย่าไปเดินเที่ยวไปเยี่ยวแถวนั้นล่ะเดี๋ยวจะโดนงูฉกตายห่าเอายิ่งเมาเมาแบบพวกมึงอยู่ด้วย
ไอ้ยอดก็พูดสวนทันทีเลยว่า เออ รู้แล้ว อย่าพูดมาก ไปไหนก็ไปไป แม่งกูเป็นทหารแป๊บเดียว เสือกมายึดที่กู และไอ้พวกโง่ๆก็มาสร้างศาลในสวนในที่ของกูอีก งมงายชิบหาย แล้วไอ้ยอดก็กินเหล้าต่อ เวลาต่อมากับแกล้มและเหล้าเริ่มจะหมด แต่พวกไอ้ยอดก็เริ่มติดลม แล้วเกิดความคึกคะนองขึ้น เฮ้ย เหล้าหมดกับแกล้มหมดแล้ววะ พวกมึงไปหากับแกล้มกับกูหน่อย
ดึกๆแบบนี้แล้วก็ดึกแล้วเนี่ยมึงจะไปหากับแก้มที่ไหนหาเหล้าที่ไหนวะไอ้ยอด
ก็ที่ศาลไง <laughs> กูเห็นคนเอาเหล้ามาไหว้อยู่ ส่วนกับแก้มกูจะเอาไอ้งูเจ้าที่นั่นแหละมาแดก <laughs> เสือกมาอยู่กันในที่ของกูจับแดกแม่งเลยเฮ้ย <laughs> ไปพวกมึงไปตีงูกัน ในค่ำคืนนั้นไอ้ยอดและเพื่อนๆของมันก็เข้าไปเอาเหล้าที่ศาลและพวกไอ้ยอดก็เจอเขากับงูยักษ์ตัวใหญ่สีดำทะมึนชูคอขึ้นไอ้ยอดและพวกเพื่อนของมันไม่มีความกลัวแม้แต่น้อยพวกมันได้ลุมตีงูเจ้าที่ตัวนั้นจนตาย แล้วพวกมันก็ขี่รถศาลเจ้าพ่อแล้วทุบศาลจนพังแล้วไอ้ยอดก็พูดว่า กูนี่แหละเจ้าที่ <laughs> พวกมันก็กลับมาหัวเราะกันสนุกสนาน พูดถึงวีรกรรมที่ตีงูได้อย่างไม่สำนึกอะไร แล้วพวกมันก็จับงูมาเผาลอกคราบถลกหนังเอามาย่างต้มยำทำแกงกินกันอย่างอร็ดอร่อย แต่ความขี้เหล้าขี้เมา กินเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอสำหรับคนพวกนี้ ไอ้ป้อมไอ้โลดเลยอาสาที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเหล้า แต่เหมือนอาเพศบางอย่างเกิดขึ้น จู่ๆก็เกิดลมฟ้าลมฝนพายุขึ้นต้นไม้เกิดล้มหักทับใส่หลังคาบ้านของไอ้ยอดจนพัง ไอ้ยอดและไอ้อมรจึงช่วยกันจัดการต้นไม้แต่เหมือนอะไรเข้ามาแทรกอยู่ๆไอ้อมรดันไปพูดจาไม่เข้าหูไอ้ยอดเข้า จึงเกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันไอ้อมรโดนไอ้ยอดเอาเขียงไม้ทุบหัวจนเลือดสาดและไอ้อมรก็หนีแยกจากไป แต่เหมือนกรรมจะตามสนองไอ้อมรก่อนคนแรกอยู่ๆมันก็เดินไปตกน้ำตายเอาซะอย่างนั้น ไม่รู้ว่าอาการเมาหรือบาดเจ็บจากการโดนตีหัว หรืออาเพศอะไรบางอย่าง ส่วนไอ้ป้อมไอ้โรดที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปก็เจอกับฝนโธ่อนิจจา พวกมันทั้งสองเกิดอุบัติเหตุเมาขี่ไปอัดกับป้ายทางหลวงหน้าปั๊มน้ำมัน ไอ้ป้อมคอขาดกระเด็นไปอีกฟากตายคาที่ส่วนไอ้โรดอาการสาหัสกระดูกแตกหักไปทั่วตัว และคนสุดท้ายคือไอ้ยอดที่ทะเลาะกับไอ้อมรแล้วเผลอเมาหลับไป น้ำมันตะเกียงที่อยู่ข้างๆก็หกใส่บ้าน มันโดนไฟคลอกตัวไปทั่วร่างแต่ไอ้ยอดไม่ตายเพราะญาติแถวนั้นมาช่วยไว้ได้ แต่เหมือนเวรกรรมจะหนักสุดร่างกายของไอ้ยอดมีสภาพเน่าไปทั่วตัวน่าเกลียดน่ากลัวมากต่อผู้พบเห็น และต่อมาก็โดนตำรวจจับข้อหาที่ทำให้ไอ้อมรตาย และก็ติดคุกอยู่ไม่นานก็หลุดคดีออกมา พอออกมาก็ทำเรื่องชั่วๆอีก คือไปขโมยของชาวบ้าน และก็โดนชาวบ้านเขาตีขาหักพิการไปอีก ช่างน่าสมเพชสิ้นดี ซึ่งเรื่องราวความอาถรรพ์นี้อาจเกิดจากงูเจ้าที่ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเกิดจากเจ้าพ่อที่มีความโกรธแค้น ที่ไปตีงูเจ้าที่ของท่านจนตายก็เป็นไปได้ และเป็นที่ล่ำลือผวาของคนแถวนั้นในทุกค่ำทุกคืนอีกว่าว่ามีเสียงมอเตอร์ไซค์แต่ไม่เห็นตัวรถและมีคนเห็นผีหัวขาดเดินไปเดินมาช่วงตีสอง เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวและก็เป็นเรื่องเล่าจากปากต่อปากที่เล่ามาเรื่อยๆ จริงเท็จแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบอย่างแน่ชัด เอาละครับคุณผู้ชมก็จบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบเรื่องราวดีๆและเรื่องเล่าก็อย่าลืมติดตามกันให้เราด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปสวัสดี